ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's Deluxe Edition ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน part ที่ สี่ กันแล้ว ซึ่งครั้งนี้ผมก็จะมาตามเก็บ achievement ต่อโดยการไปเล่นคืนที่ หก อ่ะฮะ แล้วก็ผมก็จะไปเล่น Custom Night ด้วย โดยวันนี้เราจะเล่น double ห้ากับ triple หกน่าจะได้นะ ถ้าเกิดคืนที่ หก ไม่ยากเกินไป ถ้างั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ ผมว่าถ้าเกิดเล่นคืนที่หกจบมันน่าจะมี achievement นะ ดุมดุมดุมดีดีดุมดืดอมดอมดอมอะไรอะไรทำไมทำไม อ่ะฮะ ผมไม่กลัวแกหรอก แกทำอะไรผมไม่ได้จริงปะ แต่ก่อนไม่มี ไม่มี ไม่เล่นนานนิดนึง ปุ๊บปุ๊บโอเค ไม่ ไม่ ดีดุมดุมดุมดีดีดุม โอเค อ่ะฮะ ไม่มี ไม่มี โอเค ปิด โอเค ปุ๊บปุ๊บโอเค เก็บไปละ เปิด ปุ๊บปุ๊บอ่า มีอะไรปะไม่มี ไม่มี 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 ปุ๊บปุ๊บอ่า อย่าออกมาก็พอ ไม่ ไม่ ปิด อ่ะฮะ ผมเปิดกล้องถีบไปปะ หวังว่า มันจะไม่ออกมาสองตัวนั้น ไม่ ไม่ โอเค แต่เพิ่งได้เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ อย่านะเว้ย หาย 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 อุ้ย อือหือ ผมไม่ ดูนี่นานไปหน่อยอ่ะ ฮะ โอเค สับ ปิด ไปละ สับ อ่ะฮะ ไปละเปิด ปึ๊บปึ๊บ โอเค อย่ามานะเว้ย เอ๊ะ พี่ไก่อยู่ห้องครัว โอ้เฟรดดี้อยู่ข้างๆ ไปดิ มันไม่ทำอะไรเรา ที่สองเอง โอเค อ่ะฮะ อยู่ข้างประตูผม อ่ะฮะ ปิด โอเค อย่าปิด อุ้ย ฟ็อกซี่มันแง้มออกมา โอเค อย่านะเว้ย ตีสามเร็วๆ ไม่มี เปิด ไม่มา โอเค ไม่มี ไม่มี ปิด ปึ๊บปึ๊บ โอเค ยัง เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเว้ย โอ้ชิตหาย ปิดไป อ่ะฮะ ไปแคมเดิมละ โอเค มันยังไม่ไปอ่ะ โอเค ไปแล้ว ไปเหลือสามแปด อ่ะ ไม่มี โอ้มันจะออกมาอีกแล้ว อ่ะฮะ ไปละโอเค เฟรดดี้อยู่ไกล อ่ะฮะ ไม่มา ไม่มา แบบผมเหลือยี่สิบเจ็ดโอ้โห กะมา ไปยัง ไปแล้ว โอเค เปิดดิ มันหายอีกแล้ว แต่เหลือสิบสี่อ่ะ อ่ะฮะ บ้าเอ้ย แต่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่น่าจะได้ไปอย่างเงี้ย อย่านะเว้ย แต่เหลือแค่สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่น่ารอดอะคืนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมปล่อยมาแล้วนะ ฟ็อกซี่อย่ามาก็พอ น่าจะตาย เฟรดดี้มันไม่ปล่อยผมรอดหรอก เพลงอะไรอีกอะ มันเตรียม jump scare ผมแน่ อย่า หกโมงได้ไหมหรือมัน ผมไม่แพ้ให้พวกแกหรอกจริง หายสอง มาพร้อมกันสองตัวเลยฮะ อยู่ ไปแล้ว โอเคฟ็อกซี่ยังอยู่ผมนึกว่ามัน ออกมาซะแล้วอีก
ตีหนึ่งเองอะ อย่านะเว้ย โอเคปิดไป ยังไม่ไป มาสองตัวอีกแล้วไปแล้วโอเค มาแล้วเหมือนกัน อ่าฮะ ตกใจเนื้อเฟรดดี้มา ปิดปุ๊บมันไปเลยเหรอคืออะไร อ่าฮะโอเค ลงไฟ โอเค ไปแล้วหกเจ็ดแล้ว ที่สองเอง อุ้ยบ้าเอ้ย ไปแล้วหกสี่ โอเค ยังไม่มายังไม่มายังไม่มายัง ยังไม่มา โอ้ฟ็อกซี่มันมองหน้าผมแล้ว อ่ะฮะ อ่า ปิดไป อ่ะฮะ โอเค ที่สามเองแบตเหลือสี่เก้า ฟ็อกซี่ออกมาแล้ว อย่ามานะเว้ย อุ้ยชิบหาย โอเค อ่ะฮะไปเลย ปิด โอเคพรุ่งตีสี่เอง แบตเหลือยี่สิบเก้า อย่าดิอย่าดิ ไอภาพต่อไปแกอย่านะ ปิดปะ อ่ะฮะ ไปละ ฟ็อกซี่ยังไม่ออกโอเค เฮ้ยไม่ฟ็อกซี่โอเค ปิดปะ อ่ะฮะ ไปแล้ว โอเค ยังไม่มา ยังไม่มา ไปเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่งตีห้าเอง ไป ไปแล้วเปิด เกมยังไม่มา ยังยังปิดดิลงไป เฮ้ยยัง มาแล้วหนึ่งตัว ยัง เอ๊ะ อ่ะฮะ เปิด อุ้ย ชิด โอเคได้อยู่ ยัง ยัง อ่ะฮะ ปิดไป ปิดดิโอเค ปิดดีด้วยโอเค โอเค ไปเลยสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะ ไม่ต้องกดอะไรละ อาจจะชนะ โอเค ผ่านคืนที่หก ก็เสียวอยู่ว่าฟ็อกซี่มันจะวิ่งมาหรือเปล่าอ๋อ มันมีเวลาอยู่ประมาณสิบห้ากว่าวิมั้งกว่ามันจะวิ่งมา เดี๋ยวตอนนี้เราผ่าน overtime แล้วถ้างั้น ก็ไปเล่น Custom Night ซึ่ง Custom Night อันแรกก็คือจะเล่น Double Five ไปเริ่มกันเลยแล้วกัน คิดว่าคงไม่ยากนะ ว่าน่าจะมาบ่อยน่าจะเป็น ชิกะปะ ไอ triple หกเนี่ยน่าจะโคตรยาก อืม แต่เดี๋ยวนะ คงไม่ยากหรอมั้ง ไปเลยดีกว่า มาถึงชิกาก็หายเลย บ้านะ หายสอง ฟ็อกซี่ก็จะมาอีก อ่ะฮะ มันยังไม่ออกมา โอเค โอ้ เฟรดดี้ออก บ้าเอ้ย งานหยาบและผมปล่อยเฟรดดี้หลุดมา โอเค มันอยู่นี่ เฟรดดี้อยู่ข้างห้อง โอเค เปิด โอเค โอ้ ข้างห้องของจริง อะ ชิป ปิดปะ แป๊บเดียวมันขั้นหนึ่งแล้วอะ ฟ็อกซี่อะ ขั้นสองแล้ว คืนนี้ใช้แบตเปลืองมาก อ่ะฮะ อีกแล้ว อย่ามานะเว้ย มาบ่อยมากอะ โอเค อยู่ข้างห้องผมแล้ว โอเค เฟรดดี้น่าจะไปแล้วล่ะ โอ้ขั้นสามแล้วฟ็อกซี่ เฟรดดี้อยู่ข้างห้องผม อ่าฮะ โอ้ชีต ยอมรับชะตากรรมดีกว่า ทำไมพวกนี้มันออกไวไว หรือผมต้องสับกล้องนี้ไปเรื่อยๆ อ่ะฮะ โอเค ยังไม่มา ยังไม่มา ไป โอเค เอ่อ ไม่มี ไปเลยเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ฮะ ต้องเปิดทีๆอย่างนี้เหรอ มันถึงจะไม่มา แต่มันเปลืองแบตมากเลยนะ อะไรอะ นี่มามนุษย์ แอมมาโปเตอร์ ไม่สน ตีสอง แปดและหกสิบเจ็ด อุ้ย ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่ โอเค ไป ยังไม่มา ไม่มา อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค อุ้ย ฟ็อกซี่มันโผล่หน้ามาแล้ว ช้าไปนิดนึงอ่ะ โอเค ยังไม่มาทั้งคู่ มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้ชิต สองตัวเลยทีนี้ ที่สามเป็นแบตเหลือสี่สิบห้า ซี ซี เถอะ อย่านะเว้ย ทางห้องผมอีกแล้ว โอ้ยมันจะออกมาอีกแล้ว ฮะ ตีสี่แบตเหลือสามสิบเอ็ด ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย ปิดอ่ะฮะ เปิด เปิด เอา ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วอันนี้ เพลงอย่าเพิ่งดังขึ้นนะ ผมนิ่งมากเลยนะ โอ้ชีต ไม่น่าผ่าน นั่นไง มันไม่ผ่านอยู่แล้ว โอเค ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่เล่น double ห้า ผมไม่รู้ว่ามันโกงหรืออะไร ซึ่ง ไอ จะว่าไงอะ เฟดดี้อะ ผมไม่รู้เฟด คืนคืนนี้มัน bug หรือเปล่า มันแค่หกเองอะ แต่ว่ามันออกมาไวมาก ฟ็อกซี่ก็เหมือนกัน ถ้างั้นผมเปลี่ยนไปเล่น อ่า โซนิกสปีดแทนแล้วกันเนาะ มันใช่หรอ มันก็แค่หนึ่งเองไม่ใช่หรอ เนี่ย สองสามสามห้า ทำไมอ่ะ ยิ่งเลขน้อยยิ่งเร็วหรอ เดี๋ยวผมขอเทสดูหน่อยสิ อ่ะ ปิดไป ปิดไป ลองแบบเลขเยอะๆ เอ้ย เลขน้อยๆ เลยดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็เป็นเลขหนึ่งแล้วนะ มา อยากรู้ว่ามันยังไง มันเดินไวมากเลยอ่ะ มานี่แล้วว่า มันมาตรงเนี้ย แล้วนี่หนึ่งจริงหรือเปล่า มันเดินไวมากเลยนะ เนี่ย มันมายืนข้างห้องแล้วอะ ในเวลาเที่ยงคืน อ่ะฮะ เนี่ย เที่ยงคืน มาไวมาก แล้วถ้าเกิดผมเร่งสปีดไปสูงๆอ่ะ อ่ะ ลองเป็นสปีดยี่สิบห้าดูแล้วกัน ถ้ามันขึ้นได้อีกอ่ะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันสิ้นสุดเท่าไหร่อ่ะนะ ไป ผมว่ายิ่งเลขเยอะมันยิ่งช้าแน่เลย ผมจะลอง เอ เอฟ เค ไปสักพัก เนี่ย จริงด้วย มันไม่ขยับเลย โอเค ผมได้ข้อสรุปแล้ว มันน่ะ ยากกว่า ยี่สิบ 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 อีกนะเนี่ย ผมว่านะ คือมันดูเหมือนง่ายนะ แต่ว่าโคตรยากเลยอะ เฟรดดี้มันแบบสามอันนี้คือไว คิดว่าเวลาปกติอะ มันน่าจะเป็น อ่า สี่จุดสี่วิ ห้าวิ ประมาณเนี้ย คิดว่านะ เลี้ยวตัวเลขนี่แทบไม่ค่อยมีผลมากเท่ากับสปีดข้างบนนะผมว่า แต่เนี้ยตึงเกินผมนึกว่ามันจะง่ายนะ ดูตัวเลขมันน้อยๆมันโคตรยาก ผมคงจะทำได้เท่านี้แหละ ถ้างั้นก็ขอตัวลาไปก่อน เจอใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย